ตุ๊กกี้ประชันภาพวัยเด็กคู่ลิซ่าดูชัดๆเหมือนเป๊ะอย่างกับพี่น้อง เกิดเป็นกระแสไวรัลสนั่นโซเชียลจริงๆค่ะหลังจากที่ลิซ่าได้ปล่อยคลิปเพลงลาลิสาโซโล่อัลบั้มเดี่ยวเพลงแรกในชีวิตบอกเลยว่าดังไกลระดับโลกแล้วสำหรับเธอคนนี้และแน่นอนว่านอกจากเพลงจะสร้างความฮือฮาเรื่องของชุดก็ฮือฮาไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดไทยแบบโมเดลที่ลิซ่าหยิบมาใส่ใน MV บอกเลยว่ารัดเกล้าที่ลิซ่าสวมใส่บนศีรษะนั้นที่สำเพ็งขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยล่ะค่ะแถมงานนี้ยังมีเหล่าคนดังลุกขึ้นมาแต่งตัวตามกันเพียบหนึ่งในนั้นคือตลกชื่อดังอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์ก็จัดเต็ม cover ลิซ่าพร้อมทั้งเทียบภาพในวัยเด็กของตนเองพร้อมระบุแคปชั่นว่า ข้างบนลิซ่าลาลิสาระดับโลกข้างล่างลิสงถั่วลิสงระดับตำบล งานนี้ทำเอาคนบันเทิงอย่างเป้ยปานวาดเข้ามาเมนต์ว่าได้หนูเล็กเข้ามาคอมเมนต์ว่าทำไงดีหนูไม่มีรูปเลยและแฟนๆอีกมากมาย